อันนี้ดูตัวอย่างตัวอย่างอันนี้คือเอามาให้ดูแค่คร่าวๆนิดเดียวนะครับนะไม่ได้ลงลึกอะไรเลยนะครับให้รู้จักว่าเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยเขาเรียกว่าการประยุกต์ใช้แผนผังอันนี้นะครับนะเห็นไหมครับเขาเขียนว่าอะไร เขาเขียนว่าการประยุกต์ใช้แผนผัง ทานาเบะซูกาโน่นะครับนะ เพื่อหาค่า เดลต้าออกเดลต้า octahedron นะครับนะตัวนี้คือคือหาค่าความสูงของอะไรครับตรงนี้นะครับหาหาตรงนี้ เพื่อประโยชน์ในการหา พลังงานตรงนี้นะครับหาพลังงานตรงนี้เนี่ย ปึ๊บมาถึงเนี่ย ความความแตกต่างระหว่างพลังงานสองระดับนี้เราเรียกว่าอะไรครับ สามเหลี่ยมออกนี่ไงนะครับเพราะนั้นเราอาจจะประยุกต์ใช้แผนผังทานาเบะซูกาโน่เนี่ยเพื่อหาค่าพลังงานตรงนี้ก็ได้ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่า ไอ้เจ้าวานาเดียมนะครับนะอันนี้ลองอ่านสิครับลองอ่านชื่อดูซิว่าจะอ่านเป็นไหมก็คืออ่านว่าอะไรครับเฮกซะอะควา วานาเดียม three ion นะครับนะพนักอ่านว่าเฮกซะ อะควา วานาเดียมแล้วก็ three ion เวลาไปวัดด้วยด้วยด้วย ยู วี นะครับเวลาวัดด้วย ยู วี ปรากฏว่าเดี๋ยวถ้านะถ้านักศึกษาได้นะ ทดลองใช้เครื่อง ยู วี เราก็จะได้กราฟประมาณแบบนี้มานะใช้ ยู วี นะครับนะ พอใช้ ยู วี วัดปุ๊บนะครับมันก็จะออกมาเป็น ค่าความยาวคลื่นและก็เลขปกติแล้วมันจะเป็นเอ่อ อ่ามันมีหลายกราฟนะครับอันนี้ในกรณีนี้ตัวอย่างเช่นเขาจะเรียกว่าค่า absorbance อ่าค่าของการดูดกลืน แล้วก็หารด้วยอะไรครับแล้วก็แกนนี้ก็เป็นแกนของแลมดา มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกราฟ มีสูงมีต่ำนะประมาณบางทีก็มีบางทีก็มีลูกเดียวบางทีก็มีหลายลูกถ้ามันมีลูกเดียวอ่าสมมติมีลูกเดียวแสดงว่ามันก็ดูดกลืนได้ ที่ความยาวคลื่นเดียวอย่างเงี้ยสมมตินะ อย่างนี้ปั๊บนะ มีดูดกลืนด้วย ความยาวและความยาวเท่าไหร่เราก็ลากลงมาลากลงมาจากจุดสูงสุดนะครับลากลงมามาตรงอะไรครับตรงกับแลมด้านะ อันนี้คือแกนนี้ก็คือแกน absorbance หรือเราสามารถเปลี่ยนแกน อี เอ ตัวนี้ให้เป็นตัวตัวนี้นะ epsilon นะครับ epsilon ได้เนี่ยเวลาเราใช้เครื่อง ยู วี นะครับนะซึ่งตรงนี้เราก็หาพลังงานได้จากสูตรแล้วครับ E เท่ากับ H nu เห็นไหมเราเรียนใช้สูตรนี้หรือ E เท่ากับ H C ส่วน แลมด้าเห็นไหม ถ้าเรารู้แลมด้าปั๊บแลมด้าเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยเห็นไหมเรารู้แลมด้าปั๊บอันนี้ค่าคงที่อันนี้คืออะไรครับความเร็วแสงมีหน่วยเป็นสามคูณสิบกำลังสิบแลมด้าต้องเป็นอะไรครับเป็น หน่วยเป็นเซนติเมตรนะแลมด้าเป็นเซนติเมตรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็หาพลังงานได้เห็นไหม นี่คือหลักการเขาคร่าวๆนะครับ นะในการหาด้วยเครื่อง ยู วี นะครับอันนี้ก็สามารถทำเป็นโปรเจกต์ได้นะครับเป็นโปรเจกต์ใช้วัดความดูด วัดค่าแถบการดูดกลืนแสงเข้าไปปั๊บแล้วก็หาพลังงานออกมาแต่ละตัวแล้วก็เปรียบเทียบกันใครมากใครน้อยนึกว่าเป็นไปตามทฤษฎีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำเป็นวิชาโปรเจกต์ได้นะครับ โอเคทีนี้ เรามาดูกราฟที่ให้มาเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่า epsilon นะครับค่า epsilon ตรงนี้นะมองที่เห็นไม่ชัดนะเพราะฉะนั้น เนี่ยความความยาวความแสงมันจะดูดกลืนได้อยู่สองแถบนะสองแถบนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเห็นภูเขากี่ลูกนะครูก็เรียกมันเป็นภูเขาอะนะถ้าเห็นภูเขาสองลูกแสดงว่ามันก็ดูดเราก็ลากจากจุดสูงสุดของภูเขาแต่ละลูกลงมา ตึ้งโอ้เบี้ยวซะละนะอ่ะสมมุติว่าลงมากันแล้วกันนะลากลงมาให้ตรงๆหน่อยนะ อ่าตรงนี้นะตรงนี้ตรงอ่าตรงนี้ ไม่ตรงเลยมือไม่แม่นนะ นะครับ ลองลากลงมา เอาปากกาก็ได้เอาไม้บรรทัดก็ได้ลากให้มันตรงเต๊ะลงมานะลากลงมาอ่า สมมติตรงมาปึ้งตรงนี้นะสมมติตรงนะ เราก็อ่านค่าอะไรครับเนี่ยเขาออกอ่านมาให้เราแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะครับเนี่ยตรงนี้ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเห็นไหมตัวนี้มันหมื่นห้านะตัวนี้หมื่นห้าตัวนี้สองหมื่น ตรงนี้เพราะนั้นตัวนี้ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะครับแล้วอีกลูกหนึ่งก็ลากจากจุดสูงสุดลงมาตัดที่แกนข้างล่าง อ่าเบี้ยวนิดนึง อ่าไม่เป็นไรออกมาเป็นเลขประมาณสองห้าเจ็ดร้อยอันนี้คือสอง สองหมื่นห้าพันใช่ไหมเพราะมันก็เลยมานิดนึงก็ประมาณสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยอันเนี้ยคือเราสามารถหาไอ้ความ อันนี้ อันนี้เขาเรียกเลขคลื่นนะครับเลขคลื่น เลขคลื่น โอเคไหมอันนี้นะเรียกเลขคลื่นเลขคลื่นสังเกตว่าเลขคลื่นจะมีหน่วยเป็นอะไรครับเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรลบหนึ่ง เป็นเซนติเมตรลบหนึ่งนะ พอเราได้เลขคลื่นมาเราสามารถเปลี่ยนเลขคลื่นให้เป็นแลมดาก็คือเศษหนึ่งส่วน แลมดา เมื่อตรงนี้เป็นเซนติเมตรเพราะนั้นแลมดาก็ต้องออกมาเป็นอะไรครับเป็นเซนติเมตรเหมือนกันเพราะนั้นแลมดาที่ออกมาทั้งสองแลมดานี้ เราหาได้ไหมครับแลมดาที่หนึ่งกับแลมดาที่สอง อันนี้เขาเรียกว่าแลมดา อันนี้เขาเรียกว่าแลมดา max เพราะมันสูงอันนี้เขาเรียกว่าแลมดา min minimum เพราะมันต่ำใช่ไหมก็จะมีแลมดาหนึ่งแลมดาสองออกมา อ่าอันนี้ max นะอันนี้เขาเรียกว่า max max อยู่สูง อ่า max นะครับนะ ส่วน min ก็อยู่อยู่ต่ำนะ min พอเข้าใจนะครับตรงนี้ เพราะนั้นมีสองแลมดาถ้ามีแลมดาเดียวก็หาออกมาง่ายๆถ้ามีสามแลมดาก็หาสามแลมดานะปกติแล้วในทางรายงานเขาจะเอาแลมดาที่สูงที่สุดกับ ก็คือเอาตัวที่ชัดนะตัวที่ดูด absorb เข้าไปชัดเพราะถ้าเกิดมันมีหลายอย่างเงี้ยสมมติมันโผล่มาเนี่ย ก็ย่องก็แยงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ไม่เอาไม่สนใจเพราะมันเล็กเกินไปต่ำเกินไปเนี่ยเราก็จะเอาลูกเด่นๆอย่างเงี้ยนะลักษณะเวลาเอามาใช้งานก็จะเลือกเอาไอ้ ความสูงที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยนะแสดงว่ามันดูดกลืนได้ดีอันนี้เป็นอาจจะเป็นสิ่งรบกวนก็ได้ใช่ไหมอ่า sample เราอาจจะมีอะไรปนเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็อ่าเป็นไปได้นะเพราะนั้นเวลาเลือกที่จะหา lambda ก็เอาลูกเด่นๆลูกต่ำลูกสูงอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นตัวเป็นตัวบอกเนี่ยโอเคไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็ หาออกมาประมาณนี้นะ อ่าทีนี้มาต่อตรงนี้หนึ่งนะถ้าเราได้ lambda ปั๊บเนี่ยเราก็จะหาอะไรออกมาครับ เราก็เอาเมื่อเรารู้เลขคลื่นพอเราลากลงมาปั๊บเราจะรู้เราจะรู้ตัวนี้นะรู้จะรู้ตัวนี้นะครับรู้ lambda รู้เลขคลื่น เลขคลื่นมีค่าเท่าไหร่ก็ หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับ สองพัน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็เอาอะไรมาหารครับเพราะฉะนั้น lambda ออกมาก็คือ lambda ที่หนึ่งก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยเห็นไหมหารมาได้หนึ่งแปดร้อยพอหารออกมาปั๊บหน่วยจะเป็นอะไรครับหน่วยจะเป็น เซนติเมตร เซนติเมตรเห็นไหม พอเราได้ lambda ออกมาปั๊บสมมติเราได้ lambda ปั๊บเราก็ไปเข้าสู่แล้วครับ E เท่ากับอะไรครับ E เท่ากับ H อะไร H C ส่วน lambda เห็นไหม เราก็เอา lambda ที่หาได้ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้เห็นไหมครับเอา lambda มาใส่ตรงนี้ เมื่อ lambda เป็นเซนติเมตรเพราะนั้นตัว C ตัวนี้จึงต้องเท่ากับอะไรครับ C ต้องแทนค่าด้วยสามคูณด้วยสิบกำลัง สิบ คูณด้วยสิบกำลังสิบนะครับ ส่วนค่า H ตรงนี้คือค่าคงที่เท่าไหร่ครับ หกจุดหกสาม คูณด้วยสิบกำลังลบสามสิบสี่โอเคไหมตรงนี้นะเพราะนั้นเราก็หาพลังงานออกมาได้พลังงานตรงนี้ก็เทียบเท่ากับอะไรครับเทียบเท่ากับกับกับที่มันดูดกลืนเข้าไปก็คือสามเหลี่ยม โอเคไหมอันนี้เพราะนั้น เราก็จะเกิดเราจะเห็นว่ามันเกิดการ transition ขึ้นมาด้วยมีมีค่า absorb เนี่ยปกติเราก็น่าจะได้สามเหลี่ยมออกมาสองค่า อ่าสามเหลี่ยมสองค่าตัวนี้โอเค โอเคไหมนี่นี่คือวิธีการเอาทีนี้เวลาเราไปประยุกต์ใช้กับไอ้ ไอ้แผนผัง ทานาเบะซูกาโน่เนี่ยเราก็ ไปเปิดดูเห็นไหมครับตัวนี้ตรงนี้เรายังไม่ทันเรียนนะแต่ครูจะบอกให้เราทราบคร่าวๆก่อนนิดนึงเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องหาตัว ตัวนี้ออกมาเป็น สาม เอฟ สาม เอฟ นะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวหนึ่ง หนึ่ง พี เออ สาม พี นะตัวนี้ สาม พี แล้วก็อ่าอันนี้ก็ให้มา อยู่สองอันนะครับให้มาสองอันนะครับนะ เนี่ยก็นี่อันนี้คือทานาเบ้นะตัวนี้คือแผนผังทานาเบ้นะครับนะแล้วดูสิครับจาก สาม เอฟ พอมัน มีการพลังงานมันเพิ่มขึ้นปั๊บมันจะเปลี่ยนกลายไปเป็นอะไรครับ อ่า สาม ที หนึ่ง สาม ที สอง อ่าอันนี้ก็อันนี้ ตัว สาม พี ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ สาม ที หนึ่ง อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน สาม เอฟ เนี่ยมันจะ มี พอมันแตกแตกพลังงานออกมา มันจะแตกเป็นสอง สองอันก็คืออันอีกอันหนึ่งก็คืออะไร ซึ่งอยู่สูงมากก็คืออะไรครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็คือ สาม เอ สอง นะ ตัวนี้ สาม เอ สอง เนี่ย อันนี้เราจะไปปรากฏ เราจะไปดูในแผนผัง ทานาเบ้นะครับนะ โอเคนะ อันนี้ลองดูนะ อันนี้มองดูสามเส้นนี้ไว้รอครูนะ ดูตัวนี้นี้ตัวนี้นี่มีสามเส้นนะครับ แล้วสามเส้นนี้มันไปปรากฏอยู่ใน กราฟรูปนี้ ลองกลับไปดูมันนะครับนะ กลับไปดูมัน ไม่ได้ ต้องลบออก อ่า นี่ไงนะครับนะ ไปดู ดี สอง ไหม สาม เอฟ เนี่ย อ่า พอไปอยู่ พอมาดูในแผนผัง อ่า ทานาเบ้ปั๊บเนี่ย เราจะเห็น สาม เอฟ เห็นไหม สาม เอฟ ซึ่งเมื่อกี้ รูปเมื่อกี้ รูปที่อยู่ในตัวอย่างคำนวณนะครับ เราจะเห็นสองเส้นนี้คือเส้นนี้ อ่า เส้นนี้ กับเส้นนี้ โอ้ย เส้นนี้ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ย เส้นนี้ เขาโชว์ให้เราดูสาม สามเส้นเมื่อกี้ก็คือ สาม พี ตรงนี้ อ่า โชว์แค่สามเส้น เบี้ยวแล้ว เบี้ยวแล้วนะ โชว์อยู่สามเส้นนี้นะครับนะ อ่ะ ขอพยายามมือ คนแก่ก็มือสั่นนะ ไม่เหมือนมือคนหนุ่มคนสาวนะครับ โอเคนะ เนี่ยลากไปเงี้ยนะ นี่โชว์ตัวนี้ อ่ะ แสดงว่าเราจะเห็นตัวนี้นะ เอ สาม จี อ่า เอ สาม สอง จี แล้วก็ ที สาม หนึ่ง จี แล้วก็อะไรครับ เจอ แล้วก็เจออะไรครับ เนี่ย เจอ ที สาม สอง จี เนี่ย เราจะเจอ เราจะให้เขาจะให้มาเนี่ย สามตัวนี้เห็นไหมนะ นี่ก็ได้มาจากแผนผังนะทานาเบ้อย่างที่ว่านะ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นอีกเห็นไหมครับเนี่ย นอกจาก สาม เอฟ แล้วมาเจอ หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี ก็มีนะครับ มาเจอ สาม ดี สาม พี แล้วเจออะไรครับ เจอ หนึ่ง จี เจออะไรครับ เจอ หนึ่ง เอส ซึ่งตรงนี้แหละ เราเรียกว่าสัญลักษณ์เทอม โอเคไหม เรียกว่าสัญลักษณ์เทอม อ่า เดี๋ยวเราจะ สัญลักษณ์ อ่า บอกไว้ก่อนนะ เป็นสัญลักษณ์เทอมที่มีชื่อต่อว่าสัญลักษณ์เทอมในสภาวะพื้นนะครับนะ สัญลักษณ์เทอม อ่า มี มี มีคำนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เรียกว่าสัญลักษณ์เทอม โอเคไหมนะครับนะ อ่า อ่ะ กลับมาดู อันนี้เป็นตัวอย่างวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ สำหรับ ดี สอง เนี่ย เมื่อเขาบอก เมื่อเขาให้ อ่า ทานาเบ้มาเป็น D D อะไรแล้วก็เปิดดู ดี สอง นะครับนะ ดี สอง โอเค เพราะฉะนั้น ดี สอง มันจะมีเยอะกว่านี้นะ มีขึ้นไป โอ้ เยอะมากเลยนะ ดูไม่หวานไม่ไหวเลย งงนะ เพราะฉะนั้นดูเส้นให้ดีนะ มันจะมีเยอะแยะนะครับนะ แล้วเขาพูดถึงตัวไหนก็เราก็วงตัวนั้นมานะครับ ตัวนั้นมาอย่างเงี้ยนะ ให้หาเฉพาะตัว ตัวที่มัน transition ขึ้นไปนะครับนะ นะ จาก จากข้อมูลจากการทดลองอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ อ่ะเรื่องยากนิดนึงเพราะอันนี้ครูจะครูยังบอกพวกอย่างที่ครูบอกพวกเราไปนะสมัยครูเรียนปริญญาตรีครูไม่ได้ไม่ได้เจอแผนผังอันนี้เลยนะครับนะเมื่อ กี่ปีมาแล้วนะครับเมื่อ ตอนนี้ อ่าสามสิบเกือบ สามสิบห้าปีมาแล้วมั้งนะครับนะ ตอนตอนอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็เรียนปริญญาตรีนะนะ ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง นี่ก็ ล่วงเลยมา หลายศตวรรษแล้วหลายทศวรรษแล้วนะครับนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ให้ดูคร่าวๆพอพอเห็นนิดนึง อันนี้ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับนะเพราะนั้นจากจากทานาเบ้อันนี้ครูไม่พูดนะไม่เอาไม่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 พูดแล้วเพราะว่าจากทานาเบ้เมื่อกี้ก็ให้เราดูว่า ทานาเบ้ ดี สอง จะเห็นการเคลื่อนย้ายจาก F นะ สาม เอฟ นะตัวนี้คือเรียกว่า สาม เอฟ ไปที่ตัวนี้ นะ F นะแล้ว F ไปที่ตัวนี้นะ แล้วปรากฏว่าในจากการทดลองนะมันมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ว่ามีความถี่ขึ้นมาสามความถี่เนี่ย อ่า